สวัสดีครับพบกับผม Kasiti Panthanom จาก This Trainer นะครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาดูกันที่ Word กับ Excel ครับผมในการประยุกต์ใช้ Mail Merge กับการทำ ID card ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นบัตรต่างๆ เช่นบัตรพนักงานนะครับ หรือว่า บัตร voucher ลูกค้าอะไรก็ได้ ที่คุณมีโจทย์งานว่า ปริมาณบัตรที่คุณจะทำเนี่ยมันลิงก์กับข้อมูลของ Table แล้วมีปริมาณมาก อย่างเช่นตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ครับ ผมมีโจทย์ว่าผมจะทำบัตร พนักงาน โดยผมมีพนักงานอยู่ในบริษัทจำนวน 20 คน ข้อมูลตามนี้ นะครับ แน่นอนข้อมูลตามนี้เนี่ย จำนวนบัตร 20 คนเนี่ย ผมก็มีรูปภาพประกอบเตรียมไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่นี่ นี่คือตัวรูปภาพประกอบพนักงานทั้ง 20 คน นะครับ แน่นอนครับ ถ้าผมมานั่งทำบัตรทีละคนเนี่ย ไม่ว่าจะใช้ Word หรือ Excel หรือ PowerPoint หรือ ซอฟต์แวร์ Clearoffice ตัวอื่น ผมก็จะต้องมานั่งแปะ แล้วก็ปั๊มข้อมูลแต่ละตัว แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เพื่อให้แต่ละส่วนออกมา เพียงแต่ในการทำงานตรงนี้ผมจะทำครั้งเดียวครับ โดยการใช้ Mail Merge ของตัว Microsoft Word หรือเทคนิคตัวนี้จะใช้กับ Publisher ก็ได้นะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บข้อมูลซิงก์กับข้อมูลของ Excel ที่เป็นตัว Table งาน Merge นะครับโดยเทคนิค Mail Merge มันจะมีประเด็นอยู่ข้อหนึ่งคือเรื่องรูปภาพนะครับที่โดยปกติถ้า Mail Merge ธรรมดาเนี่ยเราสามารถใส่คอนเทนต์ลงไปได้หมดเลย ยกเว้น ภาพประกอบ นะครับ ดังนั้นในเวิร์กช็อปตรงนี้ผมก็จะมาดูกันว่าผมมีเทคนิคในการวางภาพประกอบยังไง โดยอันดับแรกครับเรามาดูที่ไฟล์ Excel ในการจัดเตรียมกันก่อนครับผม โดยประเด็นเรื่องรูปที่คุณจะใส่ใน Mail Merge ในการลิงก์กับข้อมูล Data ของแต่ละ Record ของพนักงานแต่ละคนนะครับ คุณจำเป็นจะต้องใส่ path เต็มของ รูปภาพ ลักษณะ path เต็มก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเช่นผมเก็บไฟล์รูปที่ D colon cam rec rec resource word merge picture mpic แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์รูป นะครับ นี่คือตัว path เต็ม แต่มันมีประเด็นนิดนึงครับ คือ path เต็มที่คุณจะต้องใส่เนี่ย โดยปกติ path เต็มมันมี backslash ตัวเดียว เราจำเป็นจะต้องใช้ backslash 2ตัว นะครับรูปแบบ path เต็มๆจะเป็นอย่างนี้ครับ รูปแบบ path เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ มีตัว path ที่คุณไปก๊อปมาจากไหนคุณไปก๊อปจากการเปิด My Computer นะครับ แล้วก็เมาส์คลิกที่ตรงบล็อกข้อมูลนะครับ ตรงนี้แล้วก็ Copy ผ่านมานะครับ นั่นคือ path ที่เก็บไฟล์รูปที่คุณจะมาใส่ใน Mail Merge ในเครื่องคุณ ซึ่งแน่นอนครับ เครื่องใครเครื่องมันครับ เวลาคุณเอาไปใช้งานจริง คุณต้องแก้ path ตรงนี้ให้ตรงกับ path ที่เก็บไฟล์รูปอยู่นะครับก็แนะนำว่าไม่ต้องใช้ path ยาวๆก็ได้นะครับ เพื่อความไม่สับสนนะครับ ซึ่งในไฟล์ Excel เนี่ยผมมีการกดสูตรไว้ครับ คือโดยผมเอา path เนี่ยไปใส่ในเซลล์ A4 ของ worksheet path ตัวนี้นะครับ ก็คือผมเอา copy path มาลงตัวนี้นะครับ ในการใส่นะครับ ส่วนสูตรหรือว่าฟังก์ชันที่ผมจะใช้ในการแปลงเนี่ย ก็คือผมจะใช้ฟังก์ชัน substitute ครับผม หรือว่าเป็นฟังก์ชันที่ไว้เปลี่ยนข้อความ ก็คือเนื่องจากผมต้องเปลี่ยน path เดิมเนี่ย path เดิม backslash เนี่ยครับสัญลักษณ์ backslash ตัวนี้มันมีอันเดียว คุณต้องแก้ backslash ตรงนี้ให้เป็น 2 อันให้หมดนะครับ ในการเตรียมการนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเฉพาะครับ ก็คือของเวลาคุณเอาไปใช้อ้างอิง path ใน Mail Merge นะครับ ของตัว Microsoft Word จำเป็นจะต้องใช้ backslash 2 ตัวทำให้ผมก็ต้องใช้ substitute ในการแปลง แล้วก็จะต้อง and ด้วยชื่อไฟล์กับนามสกุลไฟล์ ผมแนะนำนะครับ ให้คุณเก็บชื่อไฟล์ของแต่ละรายการหรือแต่ละคนพนักงานแต่ละคนนะครับ เป็น picture file name แบบนี้ แล้วก็ picture file extension แบบนี้ หรือคุณจะใส่เป็นรวบเป็นเซลล์เป็นคอลัมน์เดียวกันก็ได้ ก็คือเป็นชื่อไฟล์ dot ตามด้วยนามสกุลไฟล์ แต่นี่ผมแยกนามสกุลให้เห็นครับผมแล้วก็มีชื่อไฟล์ปรากฏ ซึ่งชื่อไฟล์ต้องตรงกันกับชื่อไฟล์จริง โอเคไหมเดี๋ยวผมจะลองลบสูตรตัวนี้ที่ทำเสร็จแล้วทิ้ง โอเค ผมจะขอกดสูตรครับในการตี path ก็คือแนะนำสูตร substitute นิดนึง โอเค ตัวนี้นะครับsubstitute รับตัวประกอบ 3 ตัวครับ ก็คือ sales ข้อความเดิมแล้วก็ข้อความที่เอามาแทนที่ผมจะเริ่มเลยนะครับ ผมก็จะใส่ใน path นะครับ cell path เท่ากับ substitute แล้วผมไปที่ worksheet path ที่เตรียมไว้ แล้วก็คลิกเซลล์ที่เป็นตัว path ล็อกสูตรไว้ครับ F4 ล็อกตำแหน่งไว้ จากนั้นผมเติมคอมมานะครับในการใส่ตัวประกอบตัวต่อไป หรือว่า argument ตัวต่อไปก็คือข้อความเดิมผมใส่เครื่องหมาย double quote คำพูดตามด้วยเครื่องหมาย backslash 1อันนะครับผมแล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดนะครับนี่คือ backslash 1อันเครื่องหมายพูดปิดนะ จากนั้นผมก็เติมคอมมาครับ ข้อความใหม่ครับ ผมใส่เครื่องหมายคำพูด backslash 2อันเครื่องหมายคำพูดปิด จากนั้นวงเล็บปิดเคาะ enter โอเคนะครับเคาะ enter ไปก่อนครับ คุณก็จะได้ตัว path ของโฟลเดอร์ ผมก็คัดลอกสูตรลงมาเลย เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันหมด ก็คือผมล็อก worksheet path ไว้แต่คราวนี้เราจะต้องเอาตัวชื่อไฟล์กับนามสกุลไฟล์มาเติมต่อใน path เต็มนะครับผม ก็คือผมก็จะใส่สูตรต่อครับของ substitute แล้วก็ and ด้วยเครื่องหมาย double quote เครื่องหมายคำพูด backslash 2ตัว เครื่องหมายพูดปิด แล้วก็ and ด้วยชื่อไฟล์ครับมาชื่อไฟล์รูปนะครับ sale ddoc 2อันนี้ผมเก็บชื่อไฟล์รูปอยู่ แล้วก็ and ด้วยเครื่องหมายจุดแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ and ด้วยนามสกุล สูตรจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ pattern ของตัวสูตร ก็มีตัว substitute ครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ แล้วก็ and ด้วยตัว path ของชื่อนามสกุลของรูป ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยทางทุกท่านก็อาจจะหาวิธีอื่นที่อาจจะสะดวกกว่าผมก็ได้นะครับผม เพราะว่าอันนี้คือผมพยายามที่ทำให้เป็นรูปแบบที่มัน well form ก็คือเราจะได้ใส่ชื่อไฟล์ลงไปได้ แล้วก็กำหนดนามสกุลแต่จริงๆคุณอาจจะไม่ต้องยุ่งยากอย่างนี้ ในการใส่สูตรก็ใช้วิธีการทำยังไงก็ได้ครับ เพื่อให้ได้ path เต็มหน้าตาอย่างนี้มา แล้วก็คัดลอกสูตรออกมา จะเป็น path ไปหาไฟล์รูปแต่ละไฟล์นะครับ นี่คือตัวขั้นตอนสำหรับไฟล์ตัวอย่างผมนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้งานก็ได้เลยนะ คุณแค่เอาโค้ดใส่เอา path ที่คุณก๊อปมามาแปะนะครับ อันนี้ผมจะใส่สูตรรองรับไว้ให้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์รูปกับนามสกุลถ้าใช้ JPEG มันผมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่คือตัวชื่อไฟล์รูปแล้วเดี๋ยวผมจะให้ไฟล์นี้ไว้ด้วยนะครับผม โอเค เผื่อทุกท่านจะแบบจะได้ไม่ต้องวุ่นวายในการเตรียมการ เพราะนั้นไฟล์นี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เซฟไปนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ Excel ที่ผมจะเอาตารางเนี้ยไป merge ใน Microsoft Word เป็นขั้นตอนต่อไปครับ อ่ะ คราวนี้เรามาอยู่ใน Microsoft Word นะครับ ก็ใช้หลักการ Mail Merge ตามปกติครับผม ส่วนตัวคอนเทนต์เนี่ยมันปกติอยู่ละในการใส่คุณสามารถทำ Mail Merge ในตัวข้อมูล อันนี้เป็นตัวID card ครับ ผมกำหนดขนาดไซส์เอาเองนะครับ ก็คืออันนี้เป็นขั้นตอนในการปรับไซส์ผมใช้ขนาดไซส์ custom ผมเองนะครับ แล้วก็มีการใส่ข้อมูลที่พร้อมที่จะเป็นนามบัตรละแล้วก็ในหน้างานจริงทุกท่านก็เอาไฟล์นี้ไปประยุกต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไฟล์นี้ไปด้วยเป็นตัวอย่าง อันนี้คือขั้นตอนจัดรูปแบบผมคงไม่พูดแล้วนะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึง Mail Merge กันโดยตรงนะครับสำหรับ Microsoft Word มี Mail Merge ครับผมสามารถทำจดหมายเวียน ก็คือเราสามารถลิงก์กับตัว Data ของ Excel เพื่อที่จะดึงข้อมูลนะครับ ให้สามารถที่จะออกมาเป็นหลาย ๆ ภาพหรือหลาย ๆ เอกสารนะครับ แน่นอนครับของตัวนี้มันทำบัตร ID card ของพนักงานแต่ละคน โอเค ผมจะมาที่ตัว Microsoft Word ครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมไปที่แท็บ Mailing ของ Microsoft Word นะครับแล้วก็เลือก Mail Merge เลยก็คือ Select Recipient ครับ ตัวนี้นะครับ คลิก แล้วก็เลือก Use an Existing List อันนี้ Basic นะครับของการทำ Mail Merge นะครับ โอเค จากนั้นผมก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ Excel ของผมตัวนี้ครับแล้วผมก็เลือกมา โอเคครับ Worksheet ไหนที่ผมจะทำtable ตรงนี้ name ก็เป็นตัวชื่อ merge นะครับ ที่ผมทำไว้ผ่านนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ตอบโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ Mail Merge ได้เชื่อมโยงข้อมูล list จาก Excel ละนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ merge field มาตรฐานก่อนครับ ก็คือ in ผมคลิกพื้นที่ในการใส่ชื่อพนักงานก็ insert merge field ผมก็ใส่ m name ชื่อพนักงานไปนะครับ ผมอาจจะจัดรูปแบบหน่อยครับ โอเค ตัวอักษรตัวหนาประมาณนี้ แล้วก็ ID ครับ ID ของพนักงานผมก็อาจจะใส่ Mailing insert merge field แล้วก็เลือก MID นะครับ ส่วน department ก็ insert merge field นะครับ แล้วก็ department นะครับ department ขอใส่สีตัวอักษรหน่อย โอเค นี่คือ mail merge ถ้าไปที่แท็บ mailing นะครับ ไปกด preview result ดูเห็นไหมอันนี้ก็คือคนแรก คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นั่นแหละคือตัวรูปแบบของการ merge อันนี้ merge มาตรฐานครับ คือเรา merge ที่ตัว merge field ได้ เพียงแต่ปัญหาคือคุณไม่สามารถที่จะใส่ field ที่เป็น path ได้ เพราะว่า path มันคือตำแหน่งของรูปอะ มันไม่ใช่ตัวรูป เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องใช้ trick ในการใส่ Quick Path ครับ หรือว่าเป็นการใส่ตัว Field Code ครับ เป็นเทคนิคตัวหนึ่งของ Microsoft Word จริงๆ มันก็เป็นเทคนิคที่อยู่ใน Mail Merge แหละนะครับ พวกนี้คือ Field Code ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเทคนิคของผมก็จะมีประเด็นอยู่หนึ่งข้อ ข้อที่สำคัญเลยนะครับ เทคนิคตัวนี้ใช้กับไฟล์ที่เป็นนามสกุลของ 97 ถึง 2003 ได้เท่านั้น ก็คือคุณจะต้องเซฟไฟล์เป็นนามสกุล .doc หรือ .doc ปกติ เป็นตัวของเวอร์ชันเก่า เพราะผมลองทำของ docx แล้วเวอร์ชันใหม่ โค้ดตัวที่ผมจะลองเล่นในการดึงรูปมาจาก Mail Merge มันทำงานไม่ได้ เคยลองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเซฟไฟล์นะครับ อันนี้ผมเซฟไปแล้วล่ะ ก็คือต้องเซฟเป็น compatibility mode ถ้าคุณใช้ Microsoft Word เวอร์ชัน2007 ขึ้นไป ก็คือพูดง่ายโอเคครับ ผมก็จะทำเนินการไฟล์ save as ก่อน เลือก browse แล้วก็เวลาคุณเลือกนามสกุลเนี่ย ให้คุณเลือกนามสกุลเป็น 97 ถึง 2003 อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าผมลองเป็นไฟล์ Word ธรรมดาไม่ได้นะครับ เทคนิคตัวนี้นะ ก็จะเป็นต้องเซฟเป็น 97 2003 นะครับ ขึ้นมา โอเคนะครับ ตอนนี้ไฟล์ผมเซฟไปละ มันขึ้น compatibility mode ไว้นะครับ ของตัว MS Word โอเคครับ นั่นคือข้อประเด็นที่ต้องระวังเลยนะครับ คราวนี้นะครับในการทำงานเราก็จะลองใส่รูป แต่การใส่รูปเนี่ยเราใส่ผ่าน insert merge field แล้วก็ผ่านโดยตรงไม่ได้ โอเคป่ะ เพราะว่าคือใส่ผ่านมันก็อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็โชว์เป็นผ่านมา มันไม่โชว์เป็นรูปอ่ะ เห็นไหมนั่นแหละคือประเด็น เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ดำเนินการตรงนี้นะครับ ผมจะลบทิ้งไว้ก่อน คราวนี้วิธีการนะครับ ผมจะเอาเมาส์จิ้มจุดที่ผมจะใส่รูป ผมจะใช้ Quick Path ครับ หรือว่าจะใช้ Field Code พิเศษ ไปที่แท็บ Insert นะครับ แล้วก็เลือก Quick Path แล้วก็เลือก Field จริงๆ ถ้าท่านใดพิมพ์ Field Code เป็นก็พิมพ์เองได้เลยนะ ใช้ตัว Include Picture แต่ว่าอันนี้ผมเอาแบบว่าเบเบไปเลยครับ ก็คือแบบใช้ตัวช่วยเอา Insert Quick Path แล้วก็ Fields ปึ๊บปึ๊บหาครับ หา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  หาเครื่องมือที่ชื่อว่า Field ที่ชื่อว่า Include Picture ตัวนี้ นะครับ include picture ครับผมนะครับ include picture เนี่ยเราจะเปิด field ตัวนี้ขึ้นมาครับผม แล้วก็คลิกโอเคไปเลย ไม่ต้องตกใจครับ คุณจะเจอ error เขียนว่า file name not specified เพราะคุณไม่ได้ใส่อะไรไว้ อันนี้คือระบบ field code ครับ field code คือมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นข้อมูลสำเร็จรูป ที่เราสามารถใส่คอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวมันคล้ายๆกับสูตรแหละ ในตัว Microsoft Word นะครับ ขณะที่ field code ตัวนี้นะครับ ก็ท่านใดจะศึกษาเพิ่มเติมก็ไปศึกษาเรื่อง field code ได้นะครับของ Microsoft Word แต่ว่าเคสนี้ผมมาก่อน ผมมาคลิกที่ตัว field code ไอ้คำว่า error file name not specified เนี่ย ผมเปิดโค้ดมาดูกันนะครับ วิธีการเปิดโค้ดก็คลิกขวาครับ เลือกคำสั่ง toggle field code นี่ครับ มันจะเปิดโค้ดมา เอาใหม่นะ คลิกขวา แล้วก็เลือก toggle field code นะครับปึ๊บ ตัวนี้ จัดไป คุณเห็นว่ามันจะโชว์ include picture ใช่ป่ะครับ แล้วก็ตามด้วย slash แล้วก็ดอกจัน merge format นะครับ นั่นคือโค้ดที่มันให้มาเลยครับ แต่ว่าคือถ้า merge format ตัวเนี้ย มันจะได้มาตอนที่คุณใส่ mail merge แล้ว เพราะฉะนั้นควรจะใส่ mail merge ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ include picture ตัวนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องเพิ่มโค้ดลงไปครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องใส่โค้ดเพิ่มเข้าไปว่า include picture เนี่ยให้มันไปดึง path ที่อยู่ในไฟล์ Excel มา ก็คือไฟล์ Excel จะเป็น path เนี่ยนะครับ ตัว path เนี่ยนะครับ เราจะต้องไปดึงมาให้เห็น โอเคนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะดำเนินการเอาเมาส์จิ้มเข้าไปตรงข้างหลัง include picture ครับหนึ่งครั้ง ผมจะใส่ field ที่อ้างถึงตัว merge นะครับ merge field ตัว path นะครับ ที่อยู่ในตัว Excel เพียงแต่ว่าก่อนจะใส่เนี่ย ผมต้องใส่เครื่องหมายคำพูดหนึ่งอัน แล้วก็คำพูดอีกหนึ่งอัน จากนั้นเอามาคลิกภายในเครื่องหมายคำพูด เพราะว่าตัว path ต้องอยู่ภายในเครื่องหมาย double quote นะครับ เครื่องหมายคำพูดครับ เพราะฉะนั้นผมจะคีย์เครื่องหมายคำพูดปิดครอบ แล้วก็เมาส์คลิกตรงกลางของระหว่างเครื่องหมายคำพูดตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวเงื่อนมันเป็นเงื่อนไขของมันอยู่แล้วครับ ในการใส่ตัวโค้ดของ field code ตัวนี้นะครับ ต้องใส่หมายคำพูด 2 อันบล็อกไว้ก่อน แล้วค่อยเอา merge field เนี่ยใส่เข้าไปข้างในด้วยการเมาส์จิ้มเข้าไประหว่างกึ่งกลางของเครื่องหมายคำพูด 2 อัน จากนั้นผมไปที่ mailing ครับแท็บ mailing เลือก insert merge field ครับ แล้วก็เลือก path หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือตัว path ก็คือ field ที่เราเก็บ path ของเราอะครับตัวนี้เห็นไหมปึ๊บไม่ต้องตกใจ มันขึ้น error file name not specified กลับไปเช็คโค้ดก่อนครับว่าถูกป่ะ toggle คลิกขวา toggle field code นี่ครับ โค้ดที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้นะ ก็คือปีกา include picture เครื่องหมายคำพูดปีกา merge field path โอเคไหมแล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิด โอเคไหมครับ ถ้าเกิดผม toggle อีกนิดนึง เข้าไป toggle ดูตรงไอตัว merge field toggle ดูนี่ครับ มันจะเป็นการอ้างถึงเห็นปะ มันจะเป็นการอ้างถึงโค้ดตัว path ก็คือโค้ดของตัว รูปภาพ คือสามารถกด toggle ได้เห็นไหมครับ toggle เปิดปิดในแต่ละจุดได้เห็นไหมข้างใน toggle field code ดูว่าของจริง อันนี้คือโค้ดที่อยู่ใน นะครับ โอเคครับ หลังจากตรวจความเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวโค้ดนะครับคำสั่งสุดท้ายเราต้องมีการอัปเดต field หนึ่งรอบครับ แต่ว่าการที่อัปเดต field เนี่ยเราจะต้องเอาเมาส์คลิกไปในพื้นที่ของตัว field ตัวในครับ จะไม่ได้ภายในพื้นที่ของตัว include picture ต้องเป็นตัวในก็คือตำแหน่งนี้เราโชว์ path อยู่ใช่ป่ะ เราก็เมาส์คลิกที่ตัวคลิกขวาครับที่พื้นที่ของ path เห็นไหมครับ คุณจะเจอคำสั่งอัปเดต field แต่ถ้าเกิดคุณเอาเมาส์คลิกขวาที่ตรงพื้นที่ส่วนของ include picture คุณจะไม่เจอคำสั่งอัปเดต field นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะคลิกขวาที่ตัว พื้นที่นะครับของ merge field นะครับ หรือถ้าเกิดคุณ toggle อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ คลิกขวาตรงคำว่า merge field ผ่านเนี่ยเลือกคำสั่ง update field นะครับ นี่คือผลที่ได้ รูปภาพจะถูกรันขึ้นมาทันที ตามตำแหน่งครับของ ตำแหน่ง field ที่คุณได้รันอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเกิด ผมจะขออนุญาตจัดรูปภาพก่อนนะครับผมว่าตอนนี้รูปภาพใหญ่เกินครับ เพราะว่ารูปภาพนี้อ้างอิงจากขนาดต้นฉบับครับผมซึ่งอาจจะไม่ตรงกับขนาดที่ผมมาใส่ ผมก็เมาส์คลิกที่รูปครับ แล้วผมไปที่ format picture ครับผมแล้วก็ผมอาจจะขอปรับความกว้างความสูงนิดนึงนะครับ ของตัวรูป ผมก็อาจจะขอปรับเป็น 2.2 แล้วกัน เริ่มต้นนะครับ นี่คือขึ้นมาข้อมูลประมาณนี้นะครับ ผมแล้วผมค่อยๆ ขยายรูปครับ ให้อยู่ในกรอบ โอเค ขนาดนี้น่าจะกำลังดี นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากแก้โค้ดทำไงครับ เพราะว่าตอนนี้รูปภาพมันโชว์แล้ว การแก้โค้ดนะครับ เราต้องใช้ cursor คีย์บอร์ดครับ ผมอาจจะเมาส์คลิกปลายของตัวรูปข้างนอกนิดนึง แล้วก็เลื่อนลูกศรชี้ซ้ายไปอันหนึ่งนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาครับ จะมีคำสั่งตัว toggle field code นะครับ อันนี้มันจะ trick นิดนึงครับ เพราะว่ารูปภาพใส่แล้วจะดู toggle field code ยากนะครับนี่ประเด็น เพราะถ้าเกิดคลิกขวาที่รูปเนี่ยจะไม่ได้ละนะครับ เพียงแต่ว่าต้อง right click คลิกข้างนอกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ คลิกขวาเลือก toggle field code นะครับผมในการโชว์ ข้อมูลประมาณนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้แก้อะไรแล้วครับ ตอนนี้รูปภาพพร้อมเพียงแต่เวลาที่ผมมีการอัปเดตไปที่ record อื่น คุณอาจจะเจอประเด็นนิดนึงครับ ก็คือว่า ผมอาจจะเลื่อนไปรายการที่ 18 โอเค ถ้าผม preview result ดูนะ อันนี้คือรายการแรกแล้วกันรายการแรก อันนี้คือ SC ซึ่งรูปภาพของคนนี้ไม่ใช่รูปนี้ เพราะรูปภาพนี้มันยังค้างอยู่ที่รูปเดิม เราจำเป็นจะต้องมีการอัปเดต field ครับผม วิธีการอัปเดต field ก็คือเราจะกด Ctrl A ครับผม เลือก พื้นที่ทั้งหมดที่เราต้องการอัปเดต นะครับ แล้วก็กดปุ่ม F9 บนคีย์บอร์ดครับปึ้ง คุณเห็นว่าตัว รูปภาพถึงจะอัปเดต มันก็จะเป็นประเด็นนิดนึงนะครับในการจัดการนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ ถ้าการที่คุณจะต้องการที่จะ เอาตัว การ์ดเหล่านี้นะครับ มาสั่งปริ้นนะครับ วิธีการก็คือผมแนะนำให้ edit individual นะครับ เป็นไฟล์แยกไปดังนี้ครับ ขั้นตอนตรงนี้เสร็จละผมก็จะไปที่แท็บ mailing นะครับ แล้วผมก็เมาส์คลิก finish and merge นะครับ แล้วผมก็เมาส์คลิกตัวนี้ครับ edit individual document โปรแกรมจะสร้างตัวเอกสารใหม่ขึ้นมาครับ โปรแกรมจะถามว่าเจ้ากี่ record ผมเลือกทุก record เลยครับ ผมตอบโอเค ผมก็จะได้ตัว ข้อมูลมาถูกไหมแต่ทุกท่านลองสังเกตครับผมขออนุญาตไปวิวดูพื้นที่นะครับ ว่าจะโชว์เป็น multiple page ให้ดู อันนี้คือแต่ละหน้าที่ออกมาถูกไหม นะครับ มีหลาย ๆ หน้าที่ออกมานะครับ ก็ถ้าเป็นวิธีนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ ดำเนินการครับผมในส่วนของถ้าโชว์หลาย ๆ รูปนะครับ ผมก็กด Ctrl A ครับทั้งหมดใน individual พวกนี้นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องอัปเดต field ทั้งหมดใหม่ครับ ผมกด Ctrl A นะครับ แล้วก็กด F9 ปุ๊บเรียบร้อยครับ ข้อมูลถึงจะอัปเดตตัวรูปภาพให้ตรงกับตัวการ์ดของพนักงานทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ให้คุณพร้อมไปสั่งปริ้นได้นะครับ ผมก็จะ ให้ท่านเห็นว่าโอเค นี่คือตัวไฟล์การ์ดทั้งหมดครับ ที่คุณจะสามารถสั่งปริ้นนะครับจริงๆขั้นตอนนี้ผมลืมเก็บงานไปนิดนึงนะครับ ก็คือว่าผมจะเอาเส้นตารางออกครับ เพื่อให้มันเป็นข้อมูลบัตรพนักงานเนียนๆนะครับผมก็อาจจะขออนุญาตไม่บันทึกไฟล์นี้ก่อนนะครับ ผมเอาเมาส์คลิกทั้งตารางนะครับผมแล้วก็ผมไปที่แท็บ Design แล้วก็เลือกเอา border ออกครับผมก็คือ border เป็น no border โอเคครับผมตรงนี้นะครับหรือผมอาจจะปรับ border เอาแค่บางตัวนะครับขึ้นมา โอเค ผมก็จะ ไปที่ Mailing Finish and Merge แล้วก็ Edit Individual Document All Record ครับ เรียบร้อยนะครับนี่คือไฟล์ที่ออกมานะครับ Compatibility ตรงนี้ ผมกด Ctrl A นะครับ เมาส์คลิกพื้นที่ตรงไหนได้กด Ctrl A แล้วกด F9 บนคีย์บอร์ดปึ้งเรียบร้อยครับ รูปภาพก็จะอัปเดตทำแค่ครั้งเดียวครับ คุณก็จะได้ไฟล์การ์ดทั้งหมดนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยมันหลุดออกมาเฉยๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปลบ section break ได้นะครับก็ ตัวพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันมาจาก section break ครับ ผมก็อาจจะ ดูหน้าเดียวก่อน โอเคนะครับ มาตัวสุดท้าย แล้วก็ เปิด toggle ครับ home toggle ขนาดพิเศษครับ special character แล้วผมก็จะลบ section break ตรงนี้ออก เพราะมันชอบเป็นประเด็นโอเค คราวนี้ก็จะเหลือแค่รูปทั้งหมด นี่แหละครับคือ วิธีการทำ mail merge แบบ ถ้าเกิดคุณมีประเด็นนะครับ คุณไม่มีซอฟต์แวร์นะครับ ในการทำตัวนำบัตรโดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะจำเป็นจะต้องใช้ mail merge ในการจัดทำก็ซึ่งความวุ่นวายมันอยู่ที่การใส่รูปครับผมลงไปเท่านั้นแหละสุดท้ายผมก็จะเซฟไฟล์นี้ออกมานะครับผมขึ้นมาให้เห็นนะฮะ รูปแบบก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมที่จะออกมาได้ นี่แหละครับคือไอเดียของการทำ Mail Merge แบบใส่พิมพ์รูปด้วยครับผมสามารถทำได้เพียงแต่ว่าก็จะมีประเด็นที่เราจะต้องโฟกัสกันนิดหนึ่งนะครับโอเคครับผม